น่าจะอยู่ประมาณแสนถึงแสนห้าหมื่นดอก ต่อครั้ง ก็ปัญหาเอของดาวเรืองนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องแมลงเจาะดอกครับอ๋ออันนี้คือไม่ใช่เกินไซส์ครับเขาเรียกดอกจัมโบ้ดอกแบบนี้คือตลาดต้องการเยอะ อย่างทำผักทำอะไรเนี่ยเราปลูกไปแล้วชุดเดียวตัด ก็ต้องปลูกใหม่ แต่ดาวเรืองเราปลูกครั้งเดียว เก็บได้ถึงสองเดือน สวัสดีครับ ผมแมนวงสลุงครับ อยู่โคกตูมลพบุรีครับผม ไร่ดาวเรืองครับอ๋อก็คือช่วงนั้นทำงานอยู่แล้ว มีน้องๆที่เขา มีคนเคยทำเขาแนะนำให้มาทำครับ ไม่เคยครับ ครั้งแรกในชีวิต เมื่อก่อนนี้ก็ทำเป็นพวกข้าวกับมันสำปะหลังครับเอ่อทำงานบริษัทครับผม ใช่เลิกออกจากงานบริษัทเลยลาออกมาทำดาวเรืองอย่างเดียวอ๋อก็ศึกษาใน YouTube มั่ง แล้วก็ถามคนที่เขาเคยทำมาก่อนมั่ง แล้วก็หาหนังสือมาอ่านครับอ๋อพอดีผมมี อย่างเฒ่าแก่ที่เขามารับซื้อถึงสวน เขาเอา เอต้นพันธุ์มาให้ แล้วก็เราก็ทำส่งเข้าปากคลองตลาดครับ ใช่ครับก่อนจะลงมือปลูกต้องหาตลาดก่อนครับ ทั้งหมด หก ไร่ครับ สองหมื่นหนึ่งพัน ต้น ครั้งแรกก็ ไถพรวนดินครับ แล้วก็ รองพื้น ใส่ปุ๋ยรองพื้น แล้วก็ติดต่อต้นพันธุ์ ทั้งฝ่ายของแผงเขาจะหาพันธุ์มาลงให้เรา ว่าเขาต้องการพันธุ์อะไรก็เขาก็จะเพาะมาให้ เลือกพันธุ์ที่ตลาดต้องการ หลังจากเพาะเม็ดพันธุ์ก็ประมาณ สิบห้า วันครับ ถึงจะเอาลงลงแปลงได้ ให้ปุ๋ยทางใบครับ เด็ดยอดให้ปุ๋ยทางใบ ให้ปุ๋ย ปุ๋ยทางทางน้ำทางสายน้ำด้วย เพราะว่าที่แปลงนี้ใช้ระบบน้ำหยดครับ ศึกษาครับ พันธุ์นี้ก็จะประมาณ ห้าสิบ วัน ดอกดอกครั้งแรกตัดได้คือ ห้าสิบ วัน แล้วก็จะตัดต่อไปอีกประมาณ สอง เดือน ทองเฉลิมกับตาบ้านครับ ก็ทองเฉลิมนี่ก็สี สีจะเป็นสีส้ม ตาบ้านนี่จะเป็นสีเหลืองไข่ ใช่ครับ เป็นพันธุ์ที่นิยม ก็เอาไปบูชาพระครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เอาไปร้อยพวงมาลัย ก็มีการให้ปุ๋ยทาง ใบประมาณ เจ็ด วันต่อครั้ง ทุกๆ เจ็ด วันจะฉีดปุ๋ยทางใบ ตรงที่ทำอยู่นะครับ มันเป็นพื้นที่ลาดเอียง แล้วน้ำมันไหลไหลไม่ตก แล้วน้ำมันท่วมร่อง ก็ต้นดาวเรืองก็เหลือง ตอนนี้หลังจากฉีดไปแล้วก็เขาก็เริ่มฟื้นตัว แล้วก็โตทัน โตทันกลุ่มที่ว่าอยู่อยู่บนโคก ปกติเขาไม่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 ชอบน้ำนะครับ ไม่ชอบน้ำมาก รดน้ำผมรด ประมาณ สองวันครั้ง แต่รดทีก็คือจะรดให้ร่องชุ่มไปเลย ก็รู้สึกว่าต้นอวบ แล้วก็เหมือนกับว่าการแตกพุ่ม ของเขาจะดีขึ้นมาเอ่อข้อดีของการแตกพุ่มก็ได้ดอกเยอะครับ ดอกดาวเรืองเราก็จะเยอะถ้าพุ่มใหญ่ ดอกเราก็จะเยอะ เราก็จะได้เงินเยอะครับตอนนี้ผมส่งปากคลองตลาดครับ มีแม่ค้ามารับถึงบ้านมีดแรกก็ จะคัดดอกที่บานเต็มที่ แต่ว่าก็ต้องคือดอกไหนที่ว่ามันบานเกินเราก็ต้องคัดแยกทิ้งเอาเฉพาะดอกที่ว่ามันมีใจกลาง ประมาณหัวนิ้วชี้ ถึงจะเอาส่งตลาดได้ประมาณสามสิบวันสามสิบห้าวันปุ๊บก็จะเริ่มมี มีฐานดอกขึ้นมามีปุ่มดอกขึ้นมา พอปุ่มดอกเสร็จปุ๊บก็เขาก็จะ พัฒนาเป็นดอก ก็ตั้งแต่นับตั้งแต่เริ่มเพาะก็ประมาณห้าสิบวันครับห้าสิบถึงห้าสิบห้าวันครับเริ่มเก็บดอกได้วันนี้มีดแรก น่าจะได้ประมาณสัก หมื่นกว่าดอกครับเกือบสองหมื่นดอก ตอนนี้ตลาดก็อยู่ประมาณแปดสิบตังค์หกสิบตังค์แล้วแต่เบอร์ครับตอนนี้ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งกับเบอร์จัมโบ้ครับไซส์จัมโบ้ครับ ไซส์จัมโบ้จะเยอะตอนนี้ผมตัดวันเว้นวันครับ ตัดวันหนึ่งแล้วก็ทำการแพ็คเลือกแล้วก็แพ็คบรรจุส่งตลาดวันรุ่งขึ้นก็เอาเอาไปส่งที่ตลาดแล้วก็วันต่อไปก็เข้าตัดใหม่ ถ้าประมาณมีด สามมีดสี่นี่น่าจะอยู่ประมาณแสนถึงแสนห้าหมื่นดอก ต่อครั้งตอนนี้เลือกตัดเฉพาะที่ว่าดอกที่บานเต็มที่ครับ คือมีดแรกเนี่ยมันก็มันยังไม่สวยเท่าไหร่ดอกดาวเรืองจะไปสวยมีดสองมีดสามครับมีดแรกน่าจะอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน ครับวันนี้ ครับจากดอกตูมๆที่เห็นแล้วก็จากจำนวนต้นที่เราปลูก เพราะว่าต้นหนึ่งอย่างน้อยก็ สี่ถึงห้า ดอกต่อครั้งในการตัดก็ปัญหาเอของดาวเรืองนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องแมลงเจาะดอกครับแล้วก็ เป็นเชื้อราเวลาฝนตกอย่างเงี้ย จะมีเชื้อรามามา ทำให้ดอกเสียหายเอ่อเชื้อรานี่ยังไม่เจอครับเจอแต่ปัญหาเรื่องหนอนเท่าที่ดูก็ไม่มากครับ ตัดทิ้งไปประมาณสักร้อยกว่าดอกจากจำนวนหมื่นกว่าดอก
สนับสนุนโดย ชฎาเทพโกโก้ชฎาเทพโดโด สารสกัดเกรดพรีเมียมจากประเทศสเปน สองขวดครบจบทุกการบำรุง สนใจโทร ศูนย์ หก หก หนึ่ง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอทชฎาเทพ
ดอกนี้คือยังยังไปตลาดไม่ได้นะครับ เพราะว่า ยังใจกลางยังใหญ่อยู่ ดอกที่จะไปตลาดได้คือใจกลางจะประมาณนิ้วชี้ของเราเนี่ยครับ ชี้ไปอย่างเงี้ย จะเป็นดอกแบบนี้ครับ คือใจกลาง ใช้นิ้วโป้ไอ้นิ้วชี้เราเนี่ยชี้ไปอย่างเงี้ย คือดอกแบบนี้คือส่งตลาดได้แล้วครับเนี่ยอ๋อนี้คือไม่ใช่เกินไซส์ครับเขาเรียกดอกจัมโบ้ดอกแบบนี้คือตลาดต้องการเยอะ ครับ รอให้ใจกลางเขา เอ้ยบานให้ให้ให้มันเหลือน้อยที่สุดครับ ต้องดูให้เป็นด้วยครับอ๋อตอนนี้ก็จ้างแรงงานครับ จ้างแรงงานเพื่อนบ้านครับ วันเว้นวันครับ ตัดครับ ยังออกไม่ครบครับ ตอนนี้มันเพิ่งออกดอกได้ประมาณสักประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของแปลงครับ มันจะเต็มเลยถ้าถ้าเขาออกเต็มที่เนี่ยก็ จะอยู่ประมาณสักประมาณร้อยเข่งต่อครั้งในการตัด เข่งหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณสัก สี่พัน ดอก ก็เท่าที่คร่าวๆก็น่าจะอยู่ประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ มีดนะครับ ในการปลูกต่อต่อหนึ่งฤดูปลูกครับ ราคาขึ้นอยู่กับ ตลาดครับ มีขึ้นมีลง ดีกว่าผมว่ามันเป็นพืชระยะสั้น เพราะว่าประมาณ ห้าสิบ กว่าวันเนี่ย เราสามารถเก็บดอกได้ แล้วเราเก็บต่อไปได้ถึง สอง เดือน อย่างพืชอย่างอื่น อย่างทำผักทำอะไรเนี่ยเราปลูกไปแล้วชุดเดียวตัด ก็ต้องปลูกใหม่ แต่ดาวเรืองเราปลูกครั้งเดียวเก็บได้ถึง สอง เดือน ก็จะมีช่วงพักดินก่อนครับ คือปลูกครั้งหนึ่งก็จะพักดินประมาณ สาม เดือน ถึงจะลงมือปลูกใหม่ได้ ก็เท่าที่ดูเนี่ยลดลงครับ เรื่องของแมลงก็ พวกหนอนพวกอะไรนี่ก็ มีมากวนน้อย หมู่ ที่ทำดาวเรืองด้วยกันก็ประสบปัญหาเรื่องหนอน ครับ หนอนนี่มีทุกที่ครับ เขาเป็นหนอนของผีเสื้อกลางคืน ก็ เท่าที่ฉีดผมใช้เป็นพวก สารไล่แมลงมากกว่าที่จะฆ่า จะใช้พวกน้ำส้มควันไม้กับ กับไอ้ตัวที่ว่าผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นอินทรีย์ครับ ก็ช่วยได้ครับ คือช่วยช่วยกันช่วยไล่ดีขึ้นครับ ฐานดอกใหญ่แล้วก็เราได้ดอกใหญ่เยอะในการตัดแต่ละครั้ง จากแต่ก่อนที่เคยทดลองปลูก หนึ่งพัน ต้นเนี่ย ตัดแล้วไม่มีดอกใหญ่ มีแต่ดอกที่ เหมือนกับดอกคัดทิ้งอ่ะครับ มีแปลงทดลองผมปลูกทดลองไว้ หนึ่งพัน ต้นก่อนที่จะลงแปลงใหญ่ ก็ดอกใหญ่ขึ้นมาครับ ดอกใหญ่ดอกสวยก็ส่งขายให้ ตลาดได้อีก สามสี่ มีด ทีแรก จะถ่ายทิ้งแล้วครับ จากที่ดอกเล็กๆ ฐานดอกเขาก็ขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็สามารถตัดขายให้ตลาดได้อีกประมาณ สามสี่ มีด ครับก็มีคนเข้ามาดูงานอยู่ ผมก็แนะนำไปแล้ว แนะนำเกี่ยวกับ การฉีดปุ๋ยทางใบ ชมครับเขาชมว่าทำดอกได้ใหญ่ขึ้นจากเดิม จากแต่ก่อนดอกดอกใหญ่สวนผมไม่เคยมีเลยครับดอกใหญ่ก็ได้ราคาดีตลาดก็ต้องการก็ตอนนี้คัดส่งทั้งหมดสี่ไซส์ครับมีมีดอกจัมโบ้ดอกเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามครับครับจัมโบ้เป็นดอกที่ต้องการที่สุดก็พอใจมากครับเพราะว่าลดต้นทุนได้เยอะเราไม่ต้อง ไปใส่ปุ๋ยทางทางรากทางดินเยอะตอนนี้ก็บำรุงทางใบ เอสะดวกกว่า เพราะว่าสามารถใช้แรงงานแค่คนสองคนในการฉีดได้แต่ถ้า ใช้ปุ๋ย เคมีมาใส่ร่องนี่ต้องใช้แรงงานคนโดยเยอะ ทางรากอย่างอื่นตอนนี้ผมใส่ผมรองพื้นด้วยปุ๋ยคอกไว้ครับก็ยังไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเพิ่มเลยอ๋อต้นหนึ่งก็ตอนนี้อยู่ประมาณต้นละสี่ถึงห้าดอกครับ ตอนนี้พอเราตัดชุดที่บานออกไปปุ๊บเขาก็จะแตกขึ้นมาจากสี่ดอกก็จะเป็นแปดดอกเป็นสิบดอกต่อต้นครับเราจะขึ้นทีละสองโอ้ดีมากเลยครับ
เรื่องเกษตรต้องชดาเทพ
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ